ทุ้ลสวัสดีครับกลับมาทางสำหรับ GTA อีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวภาคนี้ฮะเข้าไปทำภารกิจของไมเคิลนะฮะเป็นภารกิจในตัวเมืองด้วยไหนเออภารกิจใครเออ้ามาซื้อเสื้อซื้อเสื้อปิงติ้งกิ๊ดเด e ไอเบีย e ดดเพื่อนบาร์ซูนเกตอะไรอยู่ b e เ t อเกต t อาแต่งหาชุดดีๆใส่ซะนะอ่ะ กด e เพื่อเลือกชุดโอ้เ oh! งอเอ้ยผมชอบเน็กไทอ่าอ่าอันนี้ไม่อ่าเขาใส่ชุดแบบนี้บ่อยละนี่ดีกว่าเน็กไทนี่อ่า <c oughs> <c oughs> ยอดเยี่ยมกระเทียมดองหล่อแล้วเลิศแล้วเขาบอกลูกเขาจะมาที่นี่ ว้าวอ๋อโอ้อ๋อพ่อเขาแสดงหนังอ่ะอ่ะว้าวไหนเปิดอยากเห็นข้างในยังไงเออพ่อฉันเป็นโปรดิวเซอร์นะเนี่ยอดูลูกเขาดิ Two recessions without ever having to work. And I'm going to get a sports car and a drug habit before appearing on reality rehab show. And then I'm going to sell my story and become really judgmental. And I'm going to use all the contacts I make in treatment programs to become a producer too. And I'm going shittier movies than my

at celebrities from behind a barrier we're actually like properly invited V to the I to the bee jimmy read my necros you title because i am you want to jimmy i'm done spraying this shizzle let's take a drink มาดึงมันเอะเจจิมี่ั d i n o I e d s t o m อนี่ไงนี่ไงเอ้นี่อเอ้ที่เลขาเขาโดนเครื่องบินปนอะนี่ไงฉันจะไม่ลืมมัน I said I'm sorry. -hmm. I feel fulfill... you. threaten Because this movie's happening, alright? So let's just calm down and try to be friends again. Oh, absolutely. Forgive and forget. Namaste! Wow. Go to the lead carpet. Ah wow. I'm really proud you, even though you did make a movie. Wow! ตึงโป้ตึงตึงโป้ตึงโป้ตึงตึงอ่าเจมี่เดี๋ยวเจมี่นายแต่งตัวอะไรของนายเนี่ยดูเจมี่นายแต่งตัวดิกางเกงขาสั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่แก คิดว่าจะเกิดเรื่องอะไรกลางคืนไหมเนี่ยน้ามันเป็นงานของไมเคิลนอ่ะโอเคมามาเข้ามาเข้ามาเออแต่เครื่องลูกอะไรอย่างเดียวเกิดจะดีละทันล่างดงใส่งบจะหมดขอสัมภาษณ์อะไรนิดนึงนะฮะอ่านั่นแหละขอสัมภาษณ์นั่นแหละ really modern stuff pervert <laughs> <laughs> come on no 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 flying no. okay i never had surgery come on Milton, Milton, hi sorry to bother you quick question อ่ะขอ I... uh, <coughs> love, love, oh, thank you so much i appreciate it when when you were that polar bear and you had to eat your baby i mean that okay. was... all right jesus christ that was emotional stick i just have a hug that really affected me all right i got to go thank you so <laughs> much excuse me excuse me come on come on let's get in there มาแล้วเขาไปหนกันนักข่าวโอเคเราผมรู้สึกตื่นเต้นแล้วตอนนั้นจำได้ไหมที่เราเป็นปอบันัสเซียเราต้องมานั่งถ่ายดาราแล้วตอนนี้เราเป็นดาราซะเองอ่ะกรี๊ดแป๊บเลยอ้าวไอ้นี่มาทำอะไรที่นี่ด้วยขอแสดงความยินดีด้วยไมกี้มาถ่ายรูปกันหน่อย ค <laughs> so ิดว่ามันจะมาเกาะเรื่องอะไรที่นี่ไหมฮะมันจะมาเกาะเรื่องอะไรที่นี่ไหมฮะที่เราที่เราที่เราไปทำทำไมเกิดอะไรขึ้นเหรอแม่อยู่ไหนโอ้แฟม you got two minutes to save family from นั่นไงฮะเกิดอะไรขึ้นเหรอ ฉันไม่รู้สิไอ้ไอ้คนรวยบ้านั้นเราต้องไปช่วยที่ครอบครัวเราภายในสองนาทีครันี่ไงเขาจะจะเขาจะทำนั่นแหละมีปัญหาจริงเลย ว่าแล้วว่าเขาจะต้องก่อเรื่องนั่นไงฮะเราต้องรีบกลับไปที่บ้านเราเพราะว่า,างั้นงนั้นที่บ้านเราอยู่ในอันตรายเดี๋ยดะกลับไปที่บ้านก่อนโอ,โอ้โอ้

มาปลาระเบิดเลยในะ okay. บ้านเราโอเคตัวนี้อ่าแมรี่เบเธอร์ I don't like this Michael โ oh, อ้จากหลังบ้านเออหลังบ้านฮะหลังบ้านฮะหลังบ้านฮะอ่ะไม่ทันนะฮะไม่ถึงมานะฮะหลบไม่ทันอ่าหัวนายด้วยเช่นกันอ่ามันตายแล้วฮะอ่าคือให้ฟีลลิ่งเหมือนแบบโจรบุกบ้านนะฮะ นอกบ้านมิกนะฮะเรียบร้อยประตูนี้มันเป็นประตูกันกระสุนหรือไงก็ไม่รู้นะอ่ะเออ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 ปี๊ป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 โอเคเคลียร์ฮะเคลียร์ป่ะยังไม่เคลียร์ไปลงนรกสักเถอะทีรักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ววายกระสุนหมดรีโหลดรีโหลดรีโหลดไปลงนรกสัตย์ที่รักฉันจะลงโทษเธอเวลาของเธอหมดแล้วอ้าว <c oughs> <c oughs> เออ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 ยิงรถฮะยิงรถฮะยิงคนขับฮะยิงคนขับฮะยิงคนขับฮะยิงทุกคนนะยิงยิงใครได้ยิงฮะเออใไม่คันแล้วไม่ไม่คันแล้วไม่ไม่นะ มองอะไรไม่ค่อยจะเห็นเลยเนี่ยมันมืดไปหมดเลยอ่ะเอ้ยบอกยังฮะ Go to the family oh oh ฉันคิดว่าทุกคนอ่าอ่าฉันคิดว่าพวกมันไปหมดแล้วล่ะเอ้อไป กิดอะไรขึ้นวะจิมมี่จิมมี่ฉันโอเคให้ช็อตลิสกิวอะเดี๋ยวแล้วจบแบบ มันบุกมาที่บ้านฉันฉันก็เลยให้คนที่บ้านหนีออกไปก่อนตอนจบน่าจะเป็นจิมมี่แหละเนาะ โอเคคือไอแมรี่แเบเชอร์มันแบบเริ่มเริ่มมาถึงบ้านเราแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยมันแบบต้องให้ลูกๆและภรรยาของเราไปที่อื่นก่อนนะฮะเพื่อความปลอดภัยนะฮะแล้วตอนนี้ก็คือไปหาบ้านเรายังเป็นเซฟพอยต์ได้อยู่ไหมฮะบ้านเรายังเป็นเซฟได้อยู่นะฮะโอเคก็นี่มีอีกภารกิจนึงนะที่มันเพิ่งผุดโผล่มา The big scar นะเอเมน่าทุมาเราปลอดภัยไหมตอนแรกเหมือนให้คำว่าสัญญาแล้วไงว่าเราจะปลอดภัยแน่ใจน โอเคฉันรักคุณและเดี๋ยวฉันจะจัดการสิ่งนี้เองเป็นคาพูดสําหรับพระเอกเขาจะพูดกันนะฮะอ่าซึไมเคลเป็นพระเอกนะจะจัดการสิ่งนี้เองพนันรถขนเงิน้างมันไม่สนไปงานหล่าของเรากันดีกว่านะว่าเป็นภารกิจที่น่าตื่นเต้นมากบุกถึงบ้านอะคิดสภาพดิก็ยังดีที่มันไม่ยากมากฮะ ก็นิดหนึ่งอะเนาะแล้วก็มาถึงเรียบร้อยเออว่าแต่ว่ามันเข้าด้านไหนอ๋อ,อที่ผับเข้าด้านหลังนาจะได้มั้งเออต้องเข้าด้านหน้าดิเพราะว่าตัวเอมันอยู่บริเวณด้านหน้าอย่าเสียเวลาเดินด้านหลังเลยมันไกลอ่ามันจะด้านไหนก็เรื่องของมันเถอะอ่ะเข้าตรงนี้แหละอ่ะวัดดีใหม่ครั สรุปผมก็ต้องเดินไปข้างหลังอีกเหมือนเดิมใช่ไหมเดี๋ยวได้ไหมอ็นี่ใครเนี่ยไอ้นี่ไอ้น,น,นั่นดีกว่าอ <laughs> ของเทเบิลคนของเทเวอร์นี่ว่ะเอ้ยไมเคิลน,นี่ว่ะเอ้ยของเออถูกละ <laughs> <laughs> อ่ะ โอ้โหถ้าผมเข้าด้านตรงนั้นก็จบแล้วเดินพาเดินอ้อมชัดๆ this is it we have two options there but then again we take the crew's hostage and we infiltrate the depository now once you're in there and you've got the score we send in a team of modded cars you load up and get out we need to infiltrate the transportation grid and manipulate it to aid our escape but option two we cause a distraction out front you can think we're dumb ส่วนคนอื่นๆก็จะเจาะกันโอ้เวลาภารกิจของเจ้ามนุษย์คอมพิวเตอร์มาทีนี่ตื่นเต้นทุกทีนะฮรเป็นการป้นที่ถึงเวลาปนหรือยังเหมือนมันจะป้นนานแล้วป้นนานแล้วก็ไม่ได้ป้นสักที Recap, these are our options. We try to make them give us the gold, or we drill a big old hole in the, side of the bank and we take it out. If you're drilling a big old hole, you'll need a big old drill, a tunnel bore machine. I'll locate it, but you have to steal it and store it near the bank. Uh, they're excavating a new part of the metro network around there so that's where you'll go in uh, we'll need choppers for the getaway to uh, trevor has one we can use the other can be bought the guys on the ground will need a getaway car so get something fast tough and then modify it as much as you can to increase your chances of getting away from the cops it's going to be stored in a parking garage near the ud uh, it's going to be a lot of heat so think about that um purr, i'm forgetting something uh oh that's it <laughs> we'll need a train to land the gold on and take it to the warehouse you know mm -hmm. have to steal it uh, again okay we'll พอเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะเราก็ต้องมีรถเร็วๆซึ่งรถเร็วๆนั้นเร็วๆนั้นก็ได้แบบปรับแต่งรถเรียบร้อยแล้วแล้วได้จอดอยู่นะครับเตรียมไว้แล้วเ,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 เป็นทองทองเยอะมาก fuck me okay okay last thing Let's you remember surprise. that underpass we saw from the helicopter no that's where i'll set up the smoke and mirrors to get the cops off your scent i've heard that before michael mm. subtle or obvious what's it going to be <laughs> <was it>? <laughs> oh, you want him to give you the medal okay well it's gonna take a big crew two gunmen two drivers and a hacker first gunman comes into the bank with you it helps you move the gold into <laughs> the bank daryl uh, i'm not hearing great things to be honest but you just might be able to do this with him Dead tip song. I need a Jobs for the bureau team. driver number one takes the wheel in the fourth getaway car, is gonna be at the bank with you and help loading. They're a key part of this. Driver number two helps you hijack the armored cars and will be in charge of replacing the tires your stingers ripped out. อ๋อก็คือคนแรกนี่ก็คือฝีมือสุดยอดมากส่วนคนที่2นี่ก็คือสามารถคอยเปลี่ยนล้อดได้อะไรเงี้ยเวลาแบบมั้งอะไรประมาณนี้ถ้ายังแตกครับผมฟังมด้ย o ี่ <the> <H acker. S 2> นี่ใช้เจ้านี่เหมือนเดิมแล้วกันนี่ครับเจ้าบริษัทไอไลฟ์อินเวนเดอร์ที่เราไปแฮกมาอ่าโอเคแล้วอะคอนเฟิร์มบึ๊บ ถ้าเราคุมสถานเอเอคุมคุม t r a ฟฟิกคือคุมสัญญ,ญาณไฟจราจรได้ก็คือคุมทั้งเมืองได้มันให้ฟ e ลลิ่งเหมือนเกมไม่น่านเลยนะ Watchdog อ,อือโอเคแล้วก็คือเหมือนมาวางแผนเฉยๆแค่นี้เหรอจบแล้วเหรอ ไม่มีอะไรแล้วหรออ่ะจบประจบอ่ะไปคนอื่นเลยแล้วกันผมขี้เกียจเดินไปเทเวอร์เลยแล้วไม่เทเวอร์เลยแล้วกันอันนี้คือวางแผนจบแล้วฮะเอ,อเทอเวอร์เนะี่ยมาทำอะไรตรงนี้วะได้มามาเดินเล่นอะไรตรงนี้เนี่ยอารมณ์ดีอะอารมณ์ดีเพราะมีความสุขไม่เป็นทุกข์จะมีความสุขได้อย่างไร Just to say that you are always in my heart my heart is full because you are in b e ี a กูดว่าเราอยู่ด e วยกันนี่ส่วนพิเศ l มากผมร o u คุณแต่ผมเป็นภรรยาและภ e รยาต้องอยู่ันี่แห okay ละฮะใกลๆนี่แหละโอเคฮะจากทำธุรกิจแกมาใกลๆนี้ดีกว่ารถตำรวจมองหารถตำรวจได้ต <c oughs> okay. <Ford> ึกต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  เราจะเข้าไปป้นอนยังไงตัวนี้ก็สอนอ,อตำรวจ <retch ing noise> เออเอางี้แล้วกันทุกความรวดเร็วนะฮะทังชีวิตและทรัพย์สินนะฮะผมจะปีนลัวตรงนี้เข้าไปปีนเนี่ยเดี๋ยวปีนตรงนี้แล้วก็ <c oughs> นะฮะแล้วก็ตอนขับออกก็ <helmet lide> ก็อย่างนั้นแหละอ่าผมจะลองดูแล้วกันฮะตายเป็นตายอ่ะอย่างน้อยมันก็น่าจะพอได้อยู่แล้วก็ปีนป๊บตายติร์ดเตตตตายครับเออแบบประตูพอตำรวจไม่รู้ด้วยเว้ยอ๋อเลยเราปนรถแบบ เงียบมากเลยเหรอวิ่งก็ออกจะดังให้ตายเถอะชีวิตนี้มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอในการปล้นรถตำรวจเนี่ยถ้าถามว่าทำไมเราถึงต้องต้องการรถตำรวจฮะคือก็คือมันแบบเราปอลอมแปลงเราปลอมแปลงเป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทำเป็นแบบแทรกซึมเข้าไปอะไรเงี้ยคือมันแบบสมมติตอนตอนถึงเวลาแบบเราโดนตำรวจไล่จับอ่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบเอารถนี้แบบเราก็เข้ามาแอบในรถน,นี้อะไรอย่างเงี้ยเอจะได้แบบตบตาเจ้าหน้าที่แบบประมาณนั้นแหละครับ โอเคได้รถมาแล้วตึ้งตึ้ง lift the police van รถคันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ยคันนี้ไม่เคยเห็นจริงๆเออ mission part อ่าเออโอ้ยตำรวจจับไม่ได้ด้วยนะฮะคือทำไมถึงจับไม่ได้ก็ไม่รู้ผมวิ่งก็ออกจรวเร็วช่างมันเถอะอ่าโทรหาบนคอมพิวเตอร์ฮะเราได้รถอีกหนึ่งคันแล้วติ้งตอง Good. Now, once we have all the modified gauntlets, we take this score. Huh? Hey, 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 hey,